เต๋าเวอจิเนียร์ Family สวัสดีค่ะ มาชมพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำ EP 2 กันค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วเรายังมาไม่ถึงตรงส่วนนี้ค่ะ เป็นเกี่ยวกับพวกปลาต่างๆค่ะ ชิ้นส่วนของปลา แล้วก็นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของปลาวาฬค่ะ ชิ้นส่วนต่างๆของ ปลาโลมาค่ะ บน น่าจะเป็นไดโนเสาร์ อ๋อวา ปลาวาฬนะ อันนี้เป็นปลาวาฬ จากปลาโลมาก็จะมาเจอเต่าสายพันธุ์ต่างๆค่ะ นี่ก็ เป็นเต่า พันธุ์หนึ่ง ลูกเต่าก็จะหน้าตาประมาณนี้ ก็เป็นเต่าอีกพันธุ์หนึ่ง ล็อกเฮด นี่คือหน้าตาของลูก นี่ก็อีกพันธุ์หนึ่ง Green sea turtle ลูกก็หน้าตาแบบนี้ ก็เต่าอีกพันธุ์หนึ่ง ลูกก็หน้าตาแบบนี้ โอ้โห ทำไมอะทำได้งูสวยมากอะ Wendy will love Pictures. Oh wow. Ah, amazing that one, Mom. Amazing that one, Mom. How them put that one <laughs> inside. ต้นไม้ใหญ่อะใหญ่มากอะ แล้วแต่ละตัวที่ไม่ถ่ายมันตัวใหญ่มากอะ What that kind tuna?
I don't know, honey.
Oh, tuna, look like tuna. Big. Yeah.
Oh, right here.
อ๋อ it real.
แมงกะพรุนแผงคอสิงโตค่ะ เป็นแมงกะพรุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นแมงกะพรุนที่มีขนาด โตเต็มที่ได้ถึง 6 เมตรเลยค่ะ และมีหนวดพิษยาวถึง 50 เมตรค่ะ
โอเค
ปลากระเบนค่ะ แล้วก็เป็นปลากระเบนที่เชื่อง เขาสามารถจับเล่นได้เลยค่ะ ส่วนอีกตัวนี้เนี่ยค่ะกำลังหลับอยู่ค่ะ
กำลังนอน
น่ารัก
โอ้ so cute.
ยังมีปลาอีกหลายสายพันธุ์ต่างๆค่ะ ตัวหน้าตาตัวนี้ก็เหมือนหน้าเหมือนคนเหมือนกันค่ะ <laughs> ทำหน้ามูทูดุดุ วิ่งเข้ามาหา แต่ละตัวนี่ <laughs> มองแล้วตลกดีค่ะ เหมือนเหล่ตามองพวกเราเวลาเราเดินผ่าน
Monster.
Oh, that's ugly. That supposed to be in there?
Thailand call ปักเป้า
Striped bass. That's a good one.
I was just sleeping in that
Oh, yeah.
right there. Yeah, <laughs> I see you. <laughs>
หอยพวกนี้สายพันธุ์ประมาณหอยสังของบ้านเราค่ะ
Sea urchin?
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้พวกเราเต๋าเวอร์จิเนีย Family ด้วยนะคะ
Yeah, don't touch it.
It's dangerous, right? Oh, look, look, they're walking.
Yeah, it's moving.
Hmm. Interesting. Yep. Hmm.
วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆของรัฐเวอร์จิเนียค่ะ
Yep.
ก็ดูความสวยงามก่อนจะออกสู่ประตูด้านนอกค่ะ
Upside down. Wow.
ก่อนจะกลับขึ้นรถกันก็มีสิ่งน่ารักน่ารักของ
It's so cute. Oh,
แมวน้ำมาฝากกันค่ะ
you're so cute.
เนี่ยค่ะ น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นสีที่เรา ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆค่ะ
Yeah, I never see that like that before about that color.
ยังไงก็
No,
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราในครั้งต่อไปนะคะ
that's funny. They're eating,
แล้วเราจะหาคลิปดีๆมาฝากอีกค่ะขอบคุณนะคะ
eating. Ah,
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> it's smooth. It's cute. It's too late. Look too late. Eating. Eating? Yeah, eating. Oh. Oh my God, I never see too close like this. It's too close. That's cute. One well. <laughs> Have name too?